เนี่ยเขาบอกอย่าเพิ่งช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อบ้านอย่าเพิ่งซื้อคอนโดเพราะดอกเบี้ยโหด
อ่าอ่า
อืม
มากนะครับ แล้วปี หกเจ็ด ที่จะถึงเนี่ยใครที่ฝันอยากจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดเนี่ยจะสามารถทำได้ไหม
ใช่เพราะคุณพจน์เขาจะซื้อคอนโดไปทำฮาเลม
อ่า
โทษนะพี่จะซื้อคฤหาสน์หรือพี่จะซื้อคอนโด
อ๋อ
คอนโดไว้ทำฮาเลมเขาจะซื้อห้าที่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเด็กห้าคน
เออ
ไม่ใช่เพราะดอกหูดอกแพงมาก
นี่พี่พศผมเล่าให้
ค่ะ
อืม
ฟังอย่างนี้ทั่วโลกไม่อธิบายเยอะแต่เป็นว่าทั่วโลกเนี่ยดอกเบี้ยมันขึ้นหมดเขาเรียกว่ามันมันเป็นสถานการณ์เงินเฟ้อนะเอาเป็นว่าขึ้นหมดเลยเช่นที่อเมริกาตอนนี้ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยขึ้นประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บ้านเราขึ้นไปประมาณ สองจุดห้า มีความหมายเราขึ้นมาครึ่งหนึ่งของ
อืม
ของตลาดโลกอ่าครับ
<coughs> ที่อื่นเขานะ คือไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ตอนนี้สัญญาณข้อดีก็คือว่าในปีหน้าครับทั่วโลกจะค่อยๆทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ
อืม
อืม
ก็มีความหมายทิศทางอัตราดอกเบี้ยจะแตกต่างไปนะครับแต่ว่าทางบ้านเราครับธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า
ค่ะ
สองจุดห้า เนี่ยกำลังเหมาะแล้วนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่สถานการณ์เงินทั่วๆไปแล้วว่าการที่เมืองนอกเขาลดแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย
อืม
มีโอกาสในการที่จะปรับดอกเบี้ยในมิติอื่นลดลงหรือไม่ดอกเบี้ยที่เขาประกาศสองอย่างเรียกว่าดอกเบี้ยนโยบายนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะมีการปรับลงบ้างปีที่กำลังจะมาถึงปีหกเจ็ด จะไม่ได้รุนแรงเหมือนปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเนี่ยนั่งอยู่ประมาณปีกว่าขึ้นมาจากประมาณแบบสลึงหนึ่งอะเป็นสองบาทเป็นสิบสลึงก็คือ
ค่ะ
อืม
สองบาทห้าสิบมันขึ้นเร็วครับคนมันก็เลยช็อก แต่ว่าจะไม่ขึ้นไปกว่านี้บอกก่อนจะไม่ขึ้นไปกว่านี้
ใช่
ครับ
ส่วนจะลดมาแค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่แต่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหน้าปี
คนผ่อนบ้านนี่สะดุ้ง
ปีหน้า
ใช่
อืม
เบากว่าปีหน้าเบากว่า
แต่แต่เงินเดือนนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับมันแล้วมันแบบสองบาทห้าสิบนี่เยอะแบบมีคนที่บอกว่าผ่อนผ่อนไปสองหมื่นเก้า
ใช่
อืมอืมอืม
หักต้นไปห้าบาทอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ส่วน
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ใหญ่เป็นโดน
ถูกต้อง
อืม
ดอกโดน
ถูกต้องถูกต้อง
มันเลยดูแบบแพงหูฉีกเลยอะ
ดอก
คือคือนี้ผม
สำหรับบ้านเราอะ
เหมือนผ่อนทิ้งผ่อนขว้างเลยอ่ะไม่
ใช
คือคือ
ได้อะไร
่
ผมฝากผมผมฝากไว้นิดนึงว่าผ่อนบ้านกับผ่อนรถแยกต่างกันนิดนึงนะฮะ
ขึ้นมา อ่า
เทคนิค เทคนิค
เออเทคนิคฮะเทคนิค
อ่า ของมากผ่อนผ่อนบ้านเขาเรียกว่าใช้ระบบลดต้นลดดอกนะครับมี
ค่ะ
อืม
ความหมายว่าถ้าเกิดว่าใครมีเงินก้อนปั๊บผมบอกงี้บางคนเราผ่อนบ้านอยู่พอเรามีเงินก้อน เฮ้ยเราไปเที่ยวเมืองนอกก่อนดีกว่าวะ
อืม
เฮ้ยไปใช้ก่อนอย่าพึ่งนะครับกั้นใจนะครับกัดลิ้นตัวเองนะจิกเท้าไว้
อ่ะจิกไว้
ครับ
อุดแม่งเข้าไปเลยครับเพราะพอ
อ่า
อ่าโปะเข้าไป
มันไปลดโปะ
โปะให้หมด
โปะโปะ
โปะโปะปั๊บเนี่ยพอตัวต้นมันหด
ดอกมันก็หด
ดอกเบี้ยมันจะบางลงครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเหนียวหนี้
ค่ะ เอาเหนียวนี่
คือเฮ้ยเอาไปใช้อย่างอื่นก่อนต้องยอมรับต้องไปใช้อย่างอื่นอย่าพึ่งนะครับยัดมันเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีอย่างปีที่แล้วครับแต่เดิมเนี่ยรถยนต์
ค่ะ
ไม่ลดต้นลดดอกมีความหมายคุณเอาไปโปะดอกเบี้ยมันเท่าเดิม
อืม
เท่าเดิม
เพราะเขาคำนวณไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยลดต้นลดดอกด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา
อ๋อ
ใช่
เปลี่ยนแปลงไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวอาจจะรู้สึกว่า เขาลดไปแล้วเหรอวะลดไปแล้วแต่ความท้าทายอย่างครับก็คือว่าที่ผ่านมาเราขายรถกันเยอะนะครับแต่ว่าคน
ค่ะ
อืม
ที่ไม่สามารถที่จะจ่ายค่างวดได้สองงวดสามงวดมันเยอะมาด้วยเพราะฉะนั้นในปีหน้าโอกาสที่แบงก์เขาจะปล่อยให้เนี่ยจะเข้มงวดไปกว่าปกติพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้น
อืม ใช่
หมาย
บอกไว้ก่อนแต่ผมเน้นย้ำเลยใครมีใครมีเป็นโบนัสมีเงินเป็นก้อนนะครับคิดก่อนอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ
หมายความว่า
ค่ะ
เก็บไว้จ่ายไปก่อนเพราะพอท่านจ่ายปั๊บเนี่ย เงินดอกท่านมันจะลดตามไปด้วย
มันจะลดลงไปด้วย
อ่า
อันนั้นเป็นประโยชน์มากผมบอกเลยครับว่าวินัยทางการเงินแม่งโคตรสำคัญเลย
ค่ะ
ใช่
ดรจะบอกว่าปีหน้าเนี่ยคนจะซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยไฟแนนซ์เขาจะปล่อยให้กู้ยากกว่าเดิม
ถูกต้อง
อ๋อเห
จะตรวจ
ครับเข้มเข้มเข้มงวดมาก
รอ
ตรวจ
ขึ้นเพราะว่า
ยาก
ตรวจทุกอย่าง
ตัวเลขตัวเลขของเอ่อการผ่อนรถนะครับมันดูแล้วน่าวิตกพอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็
ผ่อนทิ้ง
ก็บอกงี้แล้วกันว่าเขาคงจะปล่อย finance ยากขึ้น
ยาก
อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมันคือมันคือสมดุลที่ทางธนาคารประเทศไทยเขาดูละ มันไม่ไหวละเพราะนี่
เพราะมันเป็นหนี้เสียเยอะ
พอหนี้ครัวเรือนบ้านเราอ่ะเยอะมากประมาณเก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ของขนาดเศรษฐกิจบ้านเรานะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ก็ผมบอกไว้ว่าสำหรับใครก็ตามที่พอมีเงินที่เป็นก้อน อุดได้อุดโปะได้โปะ
ค่ะ
อันนี้ช่วยมาก
ช่วยมาก
ช่วย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง